คำเตือน การพนันเป็นสิ่งไม่ดี คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรทำตาม
เอาละครับ <laughs> เฮ้ยมาแล้วแอสเทคมาอีกแล้วสวัสดีกันด้วยนะอยู่ไซย่าน้ำชมครับนะวันนี้นะ มาครับทุนเราต่อกันเลยนะ 62,000 ได้จากเนโกะไปวันนี้ มาลุยกับสาวถ้ำนะเดี๋ยวสาวถ้ำเดี๋ยวเราจัด bet 400 max กันไปก่อนเลยแล้วกันนะเดี๋ยวดูกันนะว่า scatter จะเข้าหรือเปล่าสำหรับสาวถ้ำนะ โอ้ รอบนึงไปแล้วทั้งแผง เสียดายนะไม่มีตัวคูณ ไปครับสาวถ้ำ bet 400นะมาแน่นอนครับนะ คำเดียวเลย เอไปก่อน เงียบกิ๊บเลยกูเวน โอ้โห ม่วงไม่น่าจะมากูว่าแล้ว ไม่น่ารอดแจ็ค หือ นี่ถ้าไอ้เฮียนี่มานะ โอ้โห1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 ตัวและคูณ3ครับเมื่อกี้ถ้ามันได้นะเฮ้ย scatter 1ตัว ยังไง bet 400ไม่ได้ไม่เป็นไรครับนะลุยกันต่อ ได้มา 1,000 ว่ะ เค ไม่มาเลยเว้ย สงสัยได้ซื้อมั้งเนี่ย ขี้เกียจซื้ออ่ะไม่อยากซื้ออ่ะ อยากได้ bet 400อ่ะ อยากได้ bet 400อ่ะอยากได้ bet 400อ่ะยังไงอ่ะ ขอ bet 400สักรอบดิ มาดูกันครับท่านผู้ชมครับ10มาโอ้โหสวยจัด มาทั้งแถบ สวยๆไป โอ้โห สวยเกิน 1,080 ครับท่านผู้ชม แต่ก็ยังนะ ยังคืนไม่ได้ ตอนนี้ยังคืนไม่ได้ ไหลไปนะท่านผู้ชมครับ โอ้โหมาสวยเกิน มาสวยเกินมาสวยเกิน700 4,020 50 หมุน50 หมุนเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราซื้อละ จบเดี๋ยวดูกันนะ เทอร์โบไปเลย ไป เดี๋ยวดูกัน มาแน่นอนครับ50 หมุนนี้ นะ ไป ผมว่ามาว่ะ มาก็เฮียแล้ว เฮ้ยขาดหนึ่งเฮียเอ้ย ขาดหนึ่งเอง กดมันจะมามันก็มาครับท่านผู้ชมครับนะ ใครบอกแม่งมีสูตรจังหวะนี้เวลานี้มีกูบอกกูมี <laughs> มันมีครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวสำหรับ เวลา Lucky Time นะใครที่อยากรู้ว่ายังไงสนใจที่จะบอก Lucky Time นะมา Lucky Lu นะ add Lucky Lu นะ add ไปหาได้เลยนะท่านผู้ชมครับนะ อยู่ใน Line OA นะผมนะผมมีบอกมีสูตรมีอะไรทุกอย่างให้เลยใครที่สนใจก็ไป เปิด Line และ add มาหากันได้นะท่านผู้ชมครับ มาเหลือ15หมุนถ้าไม่ได้จริงๆเดี๋ยวเราซื้อแล้ว กูขาดทุนมา 20,000 อีกแล้วไอ้เหี้ย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว สาวท่ามาอีกแล้วครับ สักทีดิ แตกยากจังวะไอ้เหี้ยสแกตเนี่ย โอ้โห แตกยากกว่า จากใจจริงเลยท่านผู้ชม โอ้โห ไป3ไม้นะมันไม่ได้จริงๆ ดูนะฮะสาวถ้ำ คูณกันให้สะบัดไปเลย เพิ่งคูณ4เองเวน ได้ปะวะ ไม่ได้อีก เออเหอะ ได้ปะเค แจ็คอีกโอ้โห โอ้โห งานเกลือครับท่านผู้ชมครับ เกลือแล้วครับ เกลือแล้วงานนี้ งานเกลือแล้วโอ้โห ทำใจเลย ทำใจไป ทำใจได้ที่ไหนแล้ว เออ คูณไปก่อนคูณ14แล้วคูณ14แล้ว 2,440 ครับ240มา เขียวแถวแรก จัดกันไป จัดกันไป เอาไป scatter เอาไป มากันหน่อยมา 30,000 แล้ว โหเสียดายเว้ย bet 400กูนี่คือเกมอันดับหนึ่งนะสาวถ้ำนะท่านผู้ชมครับ สาวถ้ำ10ไหลไปก่อน โอ้โหเสียดาย ไปแล้วครับเจมาหรือเปล่า ลุ้นไม่ได้เลยครับลุ้นไม่ได้เลยโอ้ย 6,000 6,000 มาแล้ว 6,000 บาทมาแล้ว5หมุนครับท่านผู้ชม จะขึ้นได้หรือเปล่าไม่รู้นะลุ้นกัน โอ้โหสามไม้สุดท้ายครับ2แล้วมาแล้ว10ครับ ไม่มาครับ ได้มา 7,000 ว่ะ สุดท้ายก็คือจริงๆอ่ะจริงๆสุดท้ายจริงๆได้กำไรมา 2,780 ปล่อยไม้สุดท้ายแล้วครับวันนี้นะ สุดท้ายแล้วมา ถ้ามันไม่ได้จริงๆเดี๋ยวเราย้ายเกมกันครับท่านผู้ชมครับนะ แล้วเจอกัน ไม้แรกก็ไปเลยกู ไม้2มาเคมา สวยเอต่อได้ครับนะไหลไปยาวๆ งานสวยครับ 4,880 4,080 ครับไหลได้ไหมโอ้โหไม่ได้ ได้กำไรได้ทุนคืนแล้วเหลือ8หมุนที่เหลือคือกำไร เอาหน่อยครับ ยังไงเอ่ย โอ้โห ลุ้นขาดใจเลยกูเวน โอ้3เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่มา โอ้ สุดท้ายครับ สุดท้าย ท้ายสุด10ก็ยังไม่ได้ ก็ยังไม่ได้ จบครับได้มา 6,600 6,740 พอดีกว่าครับนะถือว่ามารีวิวเท่านี้แล้วกันนะขาดทุนไป 18,000 นะท่านผู้ชมครับนะโอ้เสียดายนะ แล้วเจอกันนะท่านผู้ชมครับนะสาวถ้ำเราทำเจ็บไปเจอเกมหน้าดีกว่าเกมนี้พอเท่านี้แล้วกันนะท่านผู้ชมครับนะไงฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันเจอกันครับท่านผู้ชมครับบ๊ายบายครับผม